สวัสดีครับ พบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอกจะมาอัปเดตสต็อกในทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับ ก็วันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็หลายคนนะครับสงสัยว่าเอกหายไปไหนมานาน ก็เอกจะมาบอกว่าเอกไปทำการโอนรถมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับลูกค้าอนุมัติรับรถรัวๆเลย ซึ่งคนโอนรถไม่ว่างนะครับ เอกก็ไปทำหน้าที่แทนมา แล้วก็วันนี้มาว่างพอดีก็จะมาอัปเดตสต็อกรถยนต์นะครับในทรงพลรวมยนต์ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็แฟนเพจทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับเป็นแคปนะครับ Highlander ปี 2021 เครื่อง 1.9 Blue Power นะครับสีดำสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอกจะพาไปชมรายละเอียดรอบคันเจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ แล้วก็เรื่องของราคารถนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวด้านหน้ารถกันเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าแบบ 2 ชั้นนะครับ กระจังหน้าแบบ 2 ชั้นนะครับ สำหรับเจ้า All New เนี่ยโฉมใหม่ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย เป็นเขี้ยวกุด 2 ชั้นอย่างนี้เลยสำหรับคันนี้นะครับให้มาในรูปแบบของโครเมียม นะครับ พื้นหลังสีดำสัญลักษณ์ Isuzu มีให้ครบครับ ของเดิมจากศูนย์แน่นอน นะครับ ของศูนย์เขาเนี่ยจะเป็น รูปแบบตัวหนังสือ มาให้แบบโครเมียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของไฟด้านหน้ารถกันบ้างนะครับ ไฟด้านหน้ารถของเขาเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยก็ว่าได้นะครับ มาดูในส่วนของกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าของเขาเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ที่สำคัญนะครับ มีไฟเลี้ยวในกันชนนะครับถัดจากไฟตัดหมอกมันเองนี่ มีไม้ครบเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ถือว่าเป็นรถใหม่มากคันนี้ครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ล้อเลย ครับแม็กเดิมเป็นแม็กอัลลอยนะครับสายยาง 255 ขอบ 17 นะครับ ย้อนแสงนิดนึง ขอโทษด้วยครับ ช่วงล่างแน่น ต้องคันนี้เลย สำหรับ กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าไฟเลี้ยวในกระจกนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ในกระจกแล้วนะ สัญลักษณ์ Highlander มีให้ครบเลยมาในรูปแบบของโครเมียมนะครับ มือจับเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับ อันนี้จะให้ชุดแต่งในมือจับนะครับเป็นโครเมียมกันรอยขีดข่วนมาให้นะครับมาพร้อมกับกันสาดนะครับเป็นของศูนย์ Isuzu แน่นอน All New for D-Max นะครับ ตัวสูงนะครับก็จะให้มาในเรื่องของบันไดข้างนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถนะครับ สีดำสวยๆอย่างนี้นะครับ มาดูในส่วนของ ด้านท้ายกระบะกันบ้างนะครับ มือจับท้ายกระบะของเขาเนี่ยจะให้มาในรูปแบบของโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับ อยู่ในมือจับเลยท้ายกระบะนะครับ สำหรับไฟนะครับจะแยกมาเป็น3ชิ้นนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยหลังแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังเนี่ยจะให้มาในแบบของหลอดไส้อยู่นะครับแต่ว่าไฟเบรกเนี่ยจะให้มาเป็นแบบ Daylight แล้วนะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max มีให้ครบเลย DDI มีให้ครบ ที่สำคัญ คันนี้มีกันชนหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นทั้งกันชนหลังแล้วก็บันไดปีนขึ้นหลังกระบะนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ด้านบนหลังคาเลย สวยมากคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ที่เอกบอกไปเป็นสเปคแคปนะครับก็เป็นแคปเปิดได้แบบนี้เลย ภายในใหม่มาก สายเข็มขัดอะไรมีให้ครบนะครับ มาดูขอบของประตู ใหม่กริบเป็นไง มีกันรอยมาให้ด้วยนะครับกันรอยขีดข่วนในด้านของขอบประตูนะครับที่เหยียบของเขา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันบ้าง เริ่มต้นที่เลขไมล์กันเลย สำหรับรถคันนี้นะครับเดิมๆกันเลย ไม่มีดัดแปลงอะไรเลยนะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ 58,512 กิโลเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน มาในรูปแบบของมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็สามารถรับโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเปิดเพลงฟังเพลงจากพวงมาลัยได้เลย ในส่วนของเครื่องเล่น MP3 ให้มาในรูปแบบของหน้าจอทัชสกรีนนะครับก็สามารถฟัง YouTube เชื่อมต่อ YouTube ได้เลยสำหรับเจ้าคันนี้ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแอร์เป็นแอร์ manual แบบธรรมดานะครับแอร์ manual แบบธรรมดาเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับเป็นเกียร์ถอยหลัง1เกียร์เกียร์เดินหน้า6เกียร์นะครับ เบรกมือเป็นแบบมือดึงนะครับตรงกลางคอนโซลของเขาก็ให้ที่วางแก้วขนาดใหญ่มาให้เลย ขนาดใหญ่มาให้เลยที่พิงไหล่มีให้ครบ มาพร้อมกับที่เก็บของด้านในนะครับ สำหรับเก๊ะของเขาเนี่ยให้มา3เก๊ะเลยเป็นเก๊ะบนอย่างนี้นะครับ เก๊ะบนเป็นเก๊ะบนกลางรถเลย นี่เป็นเก๊ะกลางของเขานะ เก๊ะกลางของเขาแล้วก็มาเป็นเก๊ะล่างนะครับ เก๊ะล่าง book service มีให้ครบนะครับ เป็นไง ใหม่มากครับคันนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ สวยๆนะครับเดิมๆคันนี้นะครับให้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับก็แอร์แบ็กในพวงมาลัยนะครับก็ในเรื่องของ การป้องกันอุบัติเหตุนะครับก็ดีเลยสำหรับเจ้าคันนี้ ไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารนะครับก็มีให้มา2ที่ด้วยกัน เจ้าคันนี้มีลำโพงตัวข้างบนนั่นนะครับ นานๆเห็นกันทีนะเป็นตัวโฉมใหม่นะครับ ไม่ต้องถามว่าใหม่แค่ไหน ที่บังแดดจะไม่แกะพลาสติกออกเลยครับ คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าจัดได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็สามารถออกรถกับทางทรงพลรวมยนต์ของเราได้นะครับก็ คันนี้จัดได้ยอดเต็มยอดท่วมเลย เดี๋ยวเรามาสรุปราคาด้านหน้ากันเลย สำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Cab Highlander ปี 2021 เครื่อง 1.9 Blue Power คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพที่สำคัญเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับ อยู่ที่ประวัติของลูกค้าแล้วก็เครดิตของลูกค้านะครับ แต่เอกมั่นใจเลยว่าคันนี้กดได้สกอร์ยอดท่วมๆแน่นอนก็สามารถออกได้ทุกคนออกได้ทุกอาชีพ มีหน้างานตรวจสอบได้ก็สามารถออกได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ก็โปรโมชั่นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ออกรถวันนี้ขับฟรีไปเลย 90 วัน ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันเลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ก็สามารถมีดอกเบี้ยพิเศษให้ได้นะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0983867232 หรือ Facebook นะครับเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ หรือติดต่อไปที่เพจใหญ่ได้เลย ก็รถมือสองกาญจนบุรีทรงพลรวมยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเอกจะแปะเบอร์โทรแล้วก็ Facebook ไว้ด้านล่างนะครับ ก่อนเอกจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาอัปเดตคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใช่ตัวธรรมดาปี 2019